เอาละครับท่านผู้ชมครับ อยู่ผมแล้วนะครับ เจมส์จากช่อง Ronald Speirs แล้วนะครับ วันนี้ก็ไม่มีคลิปอะไรจะลง เอาง่ายคือไม่รู้ว่าจะเอาอะไรลงกันแน่ ก็วันนี้ผมจะมาพูดถึงช่องตัวเองนะครับ ว่าช่องผมทำเกี่ยวกับอะไร ช่องผมนะครับจะทำเกี่ยวกับมวยปล้ำเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแหละ เพราะหนึ่งนะครับ ผมไม่มีคอม ผมไม่มีคอมจริงๆเลย คือเกมมือถือเนี่ยมันถามว่าเอาลงได้ไหม เอาลงได้นะครับ แต่คือแอปบันทึกหน้าจอเนี่ยหรือแอปอัดคลิปเนี่ย มันค่อนข้างจะแบบไม่ค่อยไม่ค่อยเอื้ออำนวยอะแบบ อัดบางทีก็กระตุกมั่ง ไฟล์เสียมั่ง อะไรอะ ไฟล์ใหญ่เกิน เข้าแอปตัดต่อไม่ได้อีก ผมถึงอยากได้คอมไง แต่ประเด็นคือไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์ <laughs> มันไม่มีตังค์ แล้วผมจะแบบมีความฝันว่าอยากจะ cast เกมในคอมลงที่ว่าแบบอะไรอะ Sea of Thieves อย่างเงี้ย พับ จี Lite อะไรเงี้ย Minecraft อย่างเงี้ย Sea of Thieves อย่างเงี้ย เฮ้ย กูพูดไปยังวะ ผมก็พูดแล้วนะ ก็ระหว่างนี้ก็คงต้องทำเกี่ยวกับมวยปล้ำไปก่อน Vlog พอพูดถึง Vlog เนี่ย มือถือผมมันน่าจะพอถ่ายได้อยู่ แล้วก็อย่างหนึ่งคือการพากย์มวยปล้ำ ผมก็มีความแนวคิดว่าอยากจะทำอยู่นะ แต่หนึ่งในหนึ่งสิ่งที่ผมกลัวเลยคือลิขสิทธิ์ ผมกลัวถ้าเกิดผมพากย์ไปแล้วแบบไอ้เชี่ยอัพลงเสร็จเอาไอ้สัตว์ติดลิขสิทธิ์อย่างเงี้ย โอ้โหเชี่ยเลย นั่งลบคลิป แล้วก็พากย์ใหม่อีกรอบหนึ่ง นี่คือเหตุผลที่ผมไม่ค่อยอยากจะทำทำคลิปแนวพากย์มวยปล้ำสักเท่าไหร่ เพราะผมกลัวลิขสิทธิ์มัน แค่ผมทำไอ้ช็อตเด็ดท่าไม้ท่าไม้ตายของแต่ละคนแล้วเนี่ย แล้วก็ top สิบ move เนี่ย ผมว่าผมก็มีโอกาสที่จะโดนปิดช่องเลยแล้วเนี่ย แต่คือประเด็นมันไม่โดน เพราะคลิปมันไม่ได้ไปแบบ มันไม่ได้คลิปยาวอ่ะ คือมันเป็นคลิปแบบตัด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  เอาคลิปแต่ละคลิปมาใส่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  ทาง YouTube เขาก็เลยตรวจไม่เจอ คือผมเคยลองอยู่ ลองสร้างช่องอีกช่องหนึ่ง ลองดาวน์โหลดแมตช์สักแมตช์หนึ่งอ่ะ เออ จอซีน่าปะทะกับเซธโรลินมั้ง ลองเอาโหลดมา แล้วก็ลองลงดู พอสักพักเสร็จเนี่ย มีอีเมลแจ้งเตือนเลย อัปเสร็จอีเมลแจ้งเตือนมาว่า วิดีโอของคุณนั้นมีการละเมิดลิขสิทธิ์ของทาง ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี หากคุณไม่ทำการลบ รายได้ทั้งหมดนั้นจะถูกส่งให้ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ทั้งหมด โอเค ก็ลบคลิปทิ้งเลย ผมก็เลยคิดว่าคลิปแนวพากย์เนี่ยก็ไม่อยากทำแล้ว อันนี้ก็แค่รอให้ได้คอมอย่างเดียว ถ้าเกิดได้คอมเมื่อไหร่ผมก็คิดว่าอยากจะอัดคลิปเกมในคอมลง เกมในมือถือเนี่ยผมเคยเอาลงอยู่ช่องเก่า แต่ตอนเนี้ยเลิกไปแล้ว คือเนื่องด้วยมือถือไม่ค่อยเอื้ออำนวยไง มือถือไม่ได้แรงถึงขั้นแบบ สามารถอัดเกมได้แบบลื่นไหล หกสิบ เอฟ พี เอส เนี่ยมันทำไม่ได้ สูงสุดก็แค่ สี่สิบ สามสิบ สี่สิบ เฟรมอะ ซึ่งผมดูแล้วรู้สึกขัดตามากเลย แล้วฝีมือผมก็ไม่ได้เล่นเก่งในขนาดนั้นด้วย ก็อยากจะฝากทุกคนนะครับ ช่องเนี้ยผมไม่ต้องผมไม่ต้องการให้ใครกด sub หรอก คือแค่คุณเข้ามาดูแล้วก็กดไลค์แค่นี้ก็พอ กดไลค์ก็พอ sub ไม่ต้องกดก็ได้ กดไลค์หรือกดแชร์ก็ได้ แค่นี้ก็ดีใจแล้วแหละ ผมไม่ต้องการอะไรมากหรอก ก็สำหรับใครที่อยากฟังเอ่ออยากแบบดูมวยปล้ำพากย์ไทยนะครับ พากย์ไทยนะ เสียงโอเค ลิงก์ข้างล่างครับ มีอยู่สามสี่ช่อง เขาไม่ได้จ้างผมนะครับ ผมลองไปดูแล้วเขาโอเคเลย แล้วก็เป็นคนที่รู้จักด้วย แล้วเกิดสำหรับใครนะครับที่มี Discord และชอบมวยปล้ำเหมือนกัน และเป็นคนที่ชอบการ role ก็คือ roleplay นั่นแหละการสมบทบาทเนี่ย คลิกลิงก์ Discord นะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้เป็นลิงก์ Discord roleplay มวยปล้ำนะครับ ซึ่งผมก็อยู่อยู่ด้วย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เป็นการรีวิวช่องบวกกับบ่นนิดหน่อยสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ